ตอนนี้เราไม่ต้องถ่ายกันมืดๆนะครับ
อันยอง
สวัสดีชาวบึง
สวัสดีครับ
นี่ก็คือดักปันใจนะครับ
<laughs> สวัสดีพจน์ปันจัง
<laughs> วันนี้เรามีไฟนะครับ วันนี้ดักปันใจจะจบมาราธอนนะครับ
พจน์ปันจัง โอเค
ไม่จบเดี๋ยวผมลากให้
โอเคไปเรื่อยๆครับวันนี้ ไม่ถ้ามันจบก่อนสิบโมงผมว่าผมจะไปสมัครไอ้นี่ไงไอ้สมัครไอ้วิ่งของไตรลีกอะที่มันจัดในกกท
อ๋อ
เออเลยว่าทำไม่งั้นก็บางทีก็ขี้เกียจวิ่งในแท็กนะยี่สิบห้ารอบโคตรเบื่อเลยแต่ที่สำคัญมันได้ออกออกออกไอ้ เฟซบุ๊กไลฟ์ไง
อ๋อ
เออเผื่อติดกล้องกับเขาบ้างวิ่งฟรีมีรูปมีเสื้อ
ที่โฆษณาบิ๊ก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 เบโฆษณาเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละวิ่งฟรีมีเสื้อ
ยี่ห้ารอบ
ยี่สิบห้ารอบโคตรเบื่อเลยเออแล้วพอดีหมอผมนัดวันวันจันทร์เออไม่ใช่หรอกผมไม่ต้องโทรไปนัดหมอเองวันนี้เราจะวิ่งสามสวนหรือสี่สวนนะครับสี่สวนไหมเออสี่สวนไม่ได้พกตังค์เหรอ
มึงมีกี่สวน มึงมีกี่สวนมึงพาไปเลย
ไม่ไม่ได้พกตังค์มาไง
เออว่ะ
เออลืม
เฮ้ยมือถือได้พกมาป่ะ
พกพก
อ๋อมือถือพกสบายแล้ว
อ๋อเออจ่ายตังค์ได้ด้วยวะเออเออ
ผมไม่พกอะไรมาเลยเออลืม
โอเค
ต้องให้เสียเลี้ยง
โอเคได้
มาตัวเปล่าน้ำคนเดียว
สี่สวนสี่สวนก็ได้จะได้ระยะยาวๆนะเอ๊ะสวนนี้เคยเคยมาแล้วใช่ไหมสามสวนเนี่ย
เคยมาแล้ว
ปีที่แล้วอ่ะเออจะสี่สวนยังใช่ไหม
เคยไปสี่แล้วด้วย
เออเออโอเค
ชนช็อปครับชนช็อป
รักคนใจ
นี่ชนเอาเลทครับชนเอาเลท
ถ่ายรูปอ่ะ
ไปเลยไปเลยอยากได้ปะ
ผมนึกว่าวันนี้มันฝนจะตกเมื่อกี้มามืดๆอะไรวะ
เหมือนซ้อมเทล
ดีละดีละ เย้
อันนี้ครับ ตอนนี้อยู่ไหนนะครับอีลิท
อยู่สวนหลวงครับ
อ๋อ
นี้เราวิ่งสามสวน เข้าสู่กิโลที่เจ็ด วันนี้คุมกันเบาๆครับ หัวใจร้อยสามสิบกว่า สามหก
อย่าเพิ่งงี้สิเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
มาวิ่งกับเฮีย
ต้อง เนี่ยก็วิ่งหนีไป ดอกน้ำตรงนู้นเลยเดี๋ยวหิ้วถุงไป แล้วก็วิ่งแต่ข้างใน
ตอนนี้กลับมาสถิตที่บึงแล้วนะครับ ผ่านไป สิบสี่ โล
ยังไม่ถึงครับ
กิโล
กำลังเข้ากิโลที่สิบสี่
สิบสี่
แต่แดดมาแรงมาก เฮ้ยเข้ากับคุณว่ะแว่นทรงเนี้ย โอ้โหโคตรเท่เลย
อ่ะ ผมไม่เคยใส่ทรงนี้ <laughs> เนี่ย
อ๋อไปเท่ว่ะทรงนี้เหมาะมาก
รักปันใจ
กับพจน์ปันจัง สี่รอบ ลมหน่อยค่อยชั่ว
นี่ครับเส้นอุโมงค์ต้นไม้ บรรยากาศสุดยอด
สุดท้ายพาไปซื้อขนม ขนมไปละ ข้าวไม่ชอบกินนะชอบกินขนม
เหมือนกัน
เออ ขนมไม่อร่อย ว้าว เด็ดเท่
จักรยาน
ขนาดหัวใจวิ่งแค่ร้อยสามห้านะทำไมรู้สึกล้าอย่างนี้วะ
อ่อนไงครับ
เออโอเคยอม เค
ไม่ได้พักไม่ได้พัก
เรยอม โหแดด อะไรวะเนี่ย พยากรณ์อากาศ